อาจารย์แม่เอ้อหลงกระดูกเฉพาะ สอง ชิ้นดาวตัน โหดจนเบต้าเรียกกลับมาคุมงาน ทำไมถึงเป็นแบบนั้นเดี๋ยวเราไปลองกัน เย้หากกำลังมองหาร้านเติมเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ที่ประหยัดและรวดเร็ว ขอแนะนำ Stella Gold Plus ไม่ว่าจะเติมเพชรหรือเติมแพ็คไหนก็คุ้มค่า บริการดีเติมรวดเร็ว ช่วยให้คุณประหยัดสบายกระเป๋า แล้วเล่นเกมอย่างสบายใจ มาเป็นที่หนึ่งในโลกวิญญาจารย์กับ Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description อะไรครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer ด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่สัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับกับ ไอ ดี น้องแบงค์นะครับขอบคุณ ไอ ดี น้องแบงค์ดีๆที่ให้เราเอามารีวิวกันอีกแล้ว อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ฝากกันไว้นะครับสำหรับร้าน Stella Gold Plus ใครต้องการเติมเงินเซิร์ฟเวอร์ไทยนะ ไปเติมเงินกันได้นะครับ แล้วก็แนะนำมาจากช่องไวไนก็จะเป็นการขอบพระคุณมากเลย โดยอาจารย์เอ้อหลงนะครับในปัจจุบันนี้เนี่ยเขาจะมีกระดูกวิญญาณเฉพาะเพิ่มมาอีกหนึ่งชิ้นนะครับคือกระดูกวิญญาณเฉพาะส่วนแขน โดยส่วนขานะครับหลักๆก็คือเมื่อใดก็ตามที่เพื่อนตายเราจัดระเบิดพลังทันที บวกได้พลังระเบิดปะทุมังกรเพิ่มขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์คือกระดูกวิญญาณส่วนแขนของอาจารย์เอ้อหลงครับซึ่งกระดูกวิญญาณอันนี้มาเป็นกิจกรรม ซึ่งอาจารย์เองเนี่ยก็ไม่ได้มันมานะ พอมารู้ความสามารถแล้วเนี่ยโอ้โหบอกบอกได้คำเดียวว่าว้าวมากครับสำหรับเสียงคำรามมังกรไฟนะครับระดับ หนึ่งแสน ปี กระดูกวิญญาณเฉพาะนี้นะครับในระหว่างที่เราเนี่ยใช้ทักษะที่สี่สายหนึ่งนะครับหรือว่าใช้ไฟอ่าเขาเรียกว่านะ มังกรหุ้มกายนะครับ ความเสียหายสุดท้ายของอาจารย์อ้อหลงจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ระดับ สี่ ดาวนะครับ ขณะที่เราเนี่ยเปิดทางด้านของ อ่าเขาเรียกว่านะ มังกรเพลิงหุ้มกายนะครับ จะสุ่มขโมย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขโมยเบี้ยความสามารถจากศัตรูสองคน โดยปริมาณเลือดก่อนหน้านี้มากถึง หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพลังโจมตีเอ้อหลง ในหนึ่งการต่อสู้เราจะสามารถขโมยได้ สอง ครั้งนะครับ แล้วก็สิ่งที่เป็นไฮไลท์เลย ที่เป็นเรียกได้ว่าเป็น signature ดุสุดๆของเขาเลยนะครับ นั่นคือเมื่อเริ่มรอบของ unit ใดๆก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเราหรือฝั่งเขานะ อาจารย์เอ้อหลงเนี่ยจะใช้ทักษะวิญญาณที่หนึ่งโจมตีศัตรูที่มีเลือดต่ำที่สุดทันทีนะครับ โดยไม่ใช้เกจหรือเงื่อนไขใดๆเลย ทักษะนี้สามารถใช้ได้ หก ครั้งในหนึ่งรอบ เรียกได้ว่ามีกระสุนยิงได้เนี่ยหก หกนัดนะครับในหนึ่งแม็ก พอมาถึงรอบอาจารย์เอ้อหลงปุ๊บก็เติมแม็กกลายเป็นหกนัดอีกทีหนึ่ง ยิงรัวๆไม่สนใจใครครับ โดยทีมวันนี้เนี่ยที่อาจารย์จะเอามาเล่นนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นทีมยื้อเอาไว้ยิงเลย ก็จะเป็นปูกระดูกนะครับ ม้าน้ำนะครับ ปีปีต้ง ปอไซซี หกปี เอส พี เอาไว้เผื่อไปโจมตีให้เลือดมันน้อยๆนะครับ แล้วก็จะเป็นอาจารย์เอ้อหลงนั่นเอง หกวีดแหวน สองหนึ่งหนึ่ง อ่า สองหนึ่งสองหนึ่ง นะครับ ความจริงเนี่ยถ้าอยากแบบบูมนะเอาแหวนเขียวเนี่ยอาจารย์จัดแหวนเขียวให้อาจารย์เออหลง อาจารย์เออหลงนะครับสอง สอง สอง หนึ่งนี่แหวนนี้ครับ มังกรหุ้มกายนะครับ นี่เราใส่แหวนเขียวให้นะครับแล้วก็ อันนี้เนี่ยเสียสละใส่แหวนป่องให้กับเพื่อนๆละกันนะ แล้วก็จะเป็นอ่าปอสไซซีนะครับหนึ่งล้วนโดยอาจารย์เออหลงเนี่ยจะจะใช้ status เป็นทางด้านของ damage ล้วนนะครับจะใส่เป็น crit damage ก็ได้นะแล้วแต่แต่ละคนเลย แล้วก็มาน้ำสมุดนะครับหนึ่ง หนึ่ง สอง สองนะครับ เป็นโจมตี ปอไซซีก็เป็นโจมตีเช่นเดียวกันปูกระดูกสอง หนึ่งเอ้ยหนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นแหวน basic ของเขาอยู่แล้วนะ แล้วก็ปีปีตรงครับสอง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสายตัดสำหรับ พี วี พี เดี๋ยวเราไปลองเล่นในด่านธรรมดากันดูว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่มันเน้น พี วี พี แล้วอาจจะไปลองสู้กับคนน่าจะ work สุดนะ อ่ะแบงค์จานขออนุญาตใช้โควต้าอันนี้หนึ่งอันแล้วกันนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยมันเน้นไปด้าน พี วี พี ซะส่วนใหญ่นะครับอันนี้จานตัด passive เนี่ยถ้าเล่นกับปีวิตรงเราตัด passive เขาปุ๊บ นี่ครับอาจารย์เอิร์หลงจะยิงครับยิงหกนัดนะโอ้โหดูดิ นี่ยังนี่นี่เพิ่งแค่เริ่ม turn เองอะ ยิงอีกแล้วเห็นปะไม่ว่าจะใครเล่นเขาจะยิงครับยิงไปกี่นัดละเหมือนจะยิงไปสามนัดสามนัดแล้วใช่ปะยิงอีกครับ ถ้าอยู่กับผู้อาวุโสเจ็ดจานบอกได้เลยว่าปังปูเย่ปีปูย่าแน่นอนครับปาค้อนอาจารย์เอ้อหลงปล่อยมังกรเก็บจบกริ๊ง อย่างที่บอกครับหลักๆมันจะเป็น พี วี พี นะครับมาชนหุยเขาเปิดใส่แล้วก่อนครับเขาตัดเกรดเรา อันนี้สู้กับบอทก็นี่ครับยิงปุ๊บ ยิงธรรมดา ไม่ว่าใครจะได้เล่นเราจะได้ยิงเพราะมันเป็นผลลัพธ์ของกระดูกนะครับ อ่ะยิงไป ยิงไปแล้วสอง สองนัดครับ เราตัด ตัด passive เขาเพื่อไม่ให้หกปีกออกครับ
我将以瀚海
ยันตัดเพื่อไม่ให้หกปีกออก ยิงครับโอ้ยยิงไม่เข้าครับ ยิงไม่เข้าแต่ก็ยิงนะโดยนับเนี่ยนับเป็นฝั่งเรานะครับฝั่งเขาก็นับเหมือนกันเห็นปะเขาได้เล่น กระสุนหมดยังยังไม่หมดครับยิงต่อเนื่องเรื่อยๆครับ อันนี้นี่วิตัดมาน้ำเราเราตัดเกตเขาครับ อืม ตัดเกตใส่เขานะครับ เหมือนเราจะยิงครบแล้วปะหกนัดปะ โอ้ยโดนตัดตัดเยอะมาก หกปีกไม่มีเกตก็ทำอะไรไม่ได้ครับอยู่ต่อหน้าปีปีตรงอ่ะ เอ่อจาน ตัดโล่ตัดฮิวครับ
听海神的旨意。
เอาโล่เขาออกหน่อยนะครับตอนนี้กระสุนหมดละเดี๋ยวรอเติมแม็กก่อน เดี๋ยวรอเรามาเติมแม็กนะครับ ตอนนี้มาน้ำเราโดนคำสาปนะ อันนี้เนี่ยจะมี ที่หลุด จานจะไม่ปล่อยให้ passive หลุดครับไม่ให้โฮปิกใช้ skill ฟรี เรามีอือหือเขาก็สาดใส่เราไม่ ไม่หยุดไม่หย่อนนะครับ เดี๋ยวเราเราเติม max ก่อนเดี๋ยวเราเติม max ก่อน เดี๋ยวเจอแล้วแน่อีกอย่างหนึ่งตีเขาไม่ค่อยเข้าเพราะว่าเขามีเขตแดนของปีปีตรงครับ มันเลยตีเขาเข้ายากนิดนึงนะครับ หกปีก โอ้ยหกปีกเราออกครับนี่ครับ ผลลัพธ์คือเราจะฆ่าเขาไม่ตายนะครับอันนี้คือ สิ่งที่เราต้องเผชิญเผชิญอยู่แล้วนะเราจะฆ่าเขาไม่ตายไม่มานะมันมีความสามารถ ในการ กันตัวเองอยู่ เมื่อไหร่อาจารย์เอ้อหลงจะถึงเนี้ยได้เวลา reloading โอเค อาจารย์เอ้อหลงเติมกระสุนครับ เติมกระสุนกลับมายิงได้อีกหนึ่งครั้งใครได้เล่นฉันจะยิงใครได้เล่นฉันจะยิง เมตาต้องสั่นสะเทือน ใครไม่ชอบบอกเลยว่าจานโคตรชอบครับหูย สี่ เอส พี ครับ เราชนกับ สี่ เอส พี แต่ว่าเหมือนจะเขาเป็นสายกระดูกปะเนี่ยเขา buff เขาเล่น buff ครับนี่อ้าวโอ้โหเล่น buff แบบนี้ เล่น buff ก็บางดิเขาไปทำอะไรเคลียร์ด่านแน่เลย นี่
七宝真言。
จบไวครับไม่ต้องเล่นครับนี่อาจารย์เอิร์ธหลงบอกเดี๋ยวเก็บให้ เดี๋ยวเก็บให้นี่ นี่เรายังไม่ทันได้เล่นเลยนะ อ่ะได้เล่นนิดนึงอ่ะเรียบร้อยจบแล้ว อะ อะไรครับเนี่ย โคตรอยากได้เลยชิ้นนี้อาจารย์หลงกลับมามีหน้าทำ skin ซะเยอะเลย บอกได้คำเดียวว่าไม่แปลกใจครับและยิ่งถ้าเป็นทีมบางๆแบบฝั่งตรงข้ามที่เอาไปเล่นแบบจบเร็วเนี่ย ยิ่งสบายแล้วครับยิง ตีธรรมดาตีธรรมดา โอ้ยพลังเขาสูสีกับเรานะร้อยกว่าล้านนะครับ แต่ว่าอาจารย์แม่เขาเปิดระเบิดพลังแต่อย่าลืมครับว่า เขาไม่มีกระดูกนะถ้าเขามีกระดูกเขายิงเราไปแล้วนี่ อ้าวอ้าวอ้าวมายิงใส่เราอาจารย์แม่จัดการ อ้าวอาจารย์แม่ยิงครบแล้วเหรอ เป็นกรรม หกนัดยิงไวจังวะ หกปีเก็บ อืม อ่ะเรามาเจอพลังหนึ่งร้อยแปดสิบล้านทีมที่โคตรถึกอ๋อนี่ไงเขาเล่นอาจารย์เอ้อหลงครับ เขาเอาจะเอาอาจารย์เอ้อหลงมาเล่นอุ้ยแต่เยี่ยนตายไวจังวะ เขาไม่ได้จัดแหวนไว้แน่เลยอะแต่พลังเขาหนึ่งร้อยแปดสิบล้านอะ โอ้โห จบแล้วเนี่ย
我将以瀚海之力
อาจารย์แม่เรายิงชวบชาร์ปโอ้ย พี วี พี เป็นเรื่องง่ายเกิน คนเมื่อกี้เนี่ยไม่ใส่แหวนนะครับแต่คนนี้เนี่ยทีมมีปลาปลากระเป้านี่รับประกันความถึกครับ ไหนมาดูซิว่าสายปีกระหว่างปลาปลากระเป้ากับเราเนี่ย ยิงก่อนแล้วหนึ่งนัดครับ ใครได้เล่นฉันได้ยิงครับ วลีนี้ต้องมอยมานี่ไงยิงไปไม่เข้าครับ อุ้ยใส่คำสาปใส่เรานะครับ แล้วก็ใบใส่เราด้วย ยิงอ้าว ชักชักชัก ยิงอุ้ยไม่ตายครับ ปิด พาสซีฟทิ้งไปก่อน ไม่ให้ผลลัพธ์ความสามารถติดตัวทำงาน ยิงอุ้ยไม่ตายครับ ยิงไปหลายเม็ดแล้วเนี่ยไม่แตกอืม เขามีผลคุ้มกลางหัวชีวิต อืม หมดแล้วมั้งกระสุนเราอะ อ้าวกลับมาแล้วครับกดกดทักษะสี่ติดตัวไปเลยก็ได้นะเพราะว่ามันจะได้ยิงตลอดครับ อือหือ ที่ถึกแบบนี้ได้
我所追求的
มาน้ำแน่ๆนี่ไปเลยครับหกปีออก วิทีมถึกครับ อย่างนี้มาวัดเวทกันได้อยู่ แต่ว่าหกปีถ้าโดนปิด passive ไปแล้วนี่ ถ้าเราคุมเชิงดีๆนี่มัน เรา กินขาดเลยนะ เรากินขาดเลยนะ แล้วเราก็ตัดเกรดเขาครับ ไม่ให้เขามีเกรดใช้ อืม
这场血
อุ้ย ถือว่าโลมาน้ำหนาครับ จะบอกแล้วว่าโลมาน้ำนี่หนาที่สุดในเกมแล้วนะครับ
大海。
ในปัจจุบันนะ ในความรู้สึกนะครับ โคตรหนา อ่า ขึ้นโลมาครับ ยิงครับ โอ้โห อาจารย์เออหลงยิงไม่หยุดครับ ได้เลยว่ารอบนึงยิงได้หกนัดนี่ยิงไม่หยุดจริงๆ อ่า ตัด passive ตัดโล่ครับ ตัดโล่ตัดฮิวเขาทิ้งไปก่อน ถ้าเราเปิดเขตแดนได้นะ บอกเลยว่าแจ่ม หกปีก โอ้ย ถึกจริงครับ ถึกจริงอะไรจริงเรื่องปิ้งย่างครับ เขาใส่ปลาปลากระเป้ามาช่วยความถึกด้วยนะครับ แต่เขาโล่ไม่ขึ้นอยู่แล้วครับ โอ้โห ต่างคนต่างตีกันไม่เข้าครับ แต่ว่าเขาไม่มีปีไปตรง เอส พี ไงเขาก็ เขาก็เล่นกับเรายากอยู่แล้วนะ ตัด passive ติดไปอีกหนึ่งครับ ไม่ให้เขาได้เล่น passive ติดตัว เราก็เล่นง่ายครับ กระสุนหมดแล้วนี่หว่า อ้าว โล่ไม่ขึ้นครับ โดนผลลัพธ์เสียเลือดฟรี โอ้โห buff ไม่หยุดครับ buff ไม่ขึ้นนะ เพราะว่าติดไอ้นั่นเรา ติดความสามารถเราตัดไปครับ ตัดเกรดเพิ่มไปก่อน อุ้ย มาน้ำจะตายครับ มาน้ำ มาน้ำเราบาง เพราะว่ามันโดนไอ้นั่นนะ โดนคำสาปมันก็เลย ออกจะบางๆไปนิดนึง อื้อหือ ตานี้ได้สู้กันนานจริง
流转吧，七宝光。
มาได้เวลาเออลงมาเติมแม็กครับ อุ้ย มาน้ำจะตาย เติมแม็กเสร็จ ตัด ตัด passive ทิ้งไปก่อน แล้วก็เราได้กลางเขตแดน อ่ะ เราถึกแล้ว ได้เวลาเรากลับมาถึก อาจารย์แม่เติมแม็กครับ ใครได้เล่น ใครได้เล่น อาจารย์แม่ยิงหมด หูยโล่หนาจริง หนาไม่หยุดครับ อื้อหือ อาจารย์แม่ก็ยิงไม่หยุดเช่นเดียวกัน นี่เรียบร้อย เสียปักเป้าไปหนึ่ง เสียไปสองครับ เราไม่ต้องได้เล่นครับ อาจารย์แม่บอกเดี๋ยวเก็บให้ นี่ครับ ใครได้เล่นเขาก็ยิง ยิงหมดไม่สนลูกใคร นี่ตายซะ แต่เราต้องใบ้ไปก่อนครับ โอเค สวย ใบ้มาน้ำ อืม อืม เรียบร้อย อืม มาน้ำน่าจะ น่าจะฟื้นคืนชีพไปเนี่ย ฟื้นไม่ได้เพราะติดใบปะ โอเคครับ โอ้โห มันเมล่า จันแม่ซอย เรียกได้ว่าสุดสนุกเลยอ่ะนะครับ มา line up ทีม พี วี พี อื้อหือ อุ้ยแต่เขาบางเหมือนกันนะเนี่ย
将以瀚海之力。
อือหือมีลงลงมา อ้าว บทเพลงเทวาสยบสาคูครับ
心的，好好感受这场血
เราต้องตัด passive ไม่ให้หกปีเขาออกนะ เอ้ย อาจารย์เอ้อหลงโดนใบ โอ้ย เราต้องใช้อาจารย์เอ้อหลงเราแก้ครับ ไม่งั้นเราจะไอ้นั่นไม่ได้ เราจะเก็บ max ไม่ได้ เรา buff ไม่ได้ครับ เรา buff ไม่ขึ้น กระสุนจะเก็บไหมเนี่ย แต่ว่ามันโดนล้างครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ายิงไหม โอ้ยังยิงอยู่ กลับมาทำไม อืม กลับมาทำไม ปิด passive ไปก่อน แล้วก็ บังอาจ บังอาจนักที่จะมาใบ้เรานะครับ นี่ คำสาปใส่คืนสาม turn มาดิ ยิงอะดิ มาดิ เสือที่ว่าแน่เหรอ หกปีกออกไปเรียบร้อย ตายไปสองครับ
我将以瀚海之力
แต่แม่เก็บ เก็บคิวกระสุนหมดยัง กระสุนยังไม่หมด
是说冷吗
ฮึบ โอ้โห โดนขัด นี่ ตัดทุกอย่างที่มี จันแม่เก็บคิว จิ้มธรรมดา กระสุนจันแม่หมดยัง ยังไม่หมด โอ้โห หกนัด นึกว่าหกสิบนัด โคตรจะแรง หากกำลังมองหาร้านเติมเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ ที่ประหยัดและรวดเร็ว ขอแนะนำ Stella Gold Plus ไม่ว่าจะเติมเพชรหรือเติมแพ็คไหนก็คุ้มค่า บริการดีเติมรวดเร็ว ช่วยให้คุณประหยัดสบายกระเป๋า แล้วเล่นเกมอย่างสบายใจ มาเป็นที่หนึ่งในโลกวิญญาจารย์กับ Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description เป็นไงกันบ้างครับสำหรับจานแม่เบต้า สองพันยี่สิบสาม โอ้โห มีกระดูกเฉพาะส่วนแขนมา โอ้โห โคตรโหดเลยอะคือเมื่อก่อนมันต้องสนใจว่าเลือดต่ำกว่าครึ่งนึงถึงจะยิงตลอดใช่ไหม อันนี้ไม่สนครับ รอบละหกนัด ถ้าเลือดเขาต่ำกว่าครึ่งนึงก็ยิงเพิ่มจาก passive ของผลที่เป็นอ่า option วงแหวนของแหวนที่หนึ่งอีก เรียกได้ว่าแทบจะกลับมาเป็นเบต้าเอามาเล่นได้เลยนะ หลายๆคนถ้าไปเจอคู่กับผู้สวยเจ็ดที่ปาค้อนแรงๆเนี่ย จบ score kill ภายในช่วงช่วงแรกได้เลยอะแรงสนไม่สนใครทั้งนั้นนะครับ ยังไงฝากกันอีกครั้งนะครับสำหรับสปอนเซอร์ของช่องเรานะ Stella Gold Plus นะครับ เติมเงินเติมเกมเติมดีเติมไวไม่มี refund สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครอยากได้อยากมีก็อย่าลืมในกิจกรรมที่เขาเอามาให้สุ่มกัน อย่าลืมหากันเอาไว้ด้วยนะ ของดีๆแบบนี้ เอาไปเล่นกันสนุกๆได้เลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้ทำคลิปตัวไหนอะไรประมาณไหนก็คอมเมนต์กันไว้ได้ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย